สวัสดีทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับแม็กอีกแล้วนะครับในช่อง Bigmac Channel นะครับวันนี้นะคะแม็กมากับช่วงใหม่ที่แบบว่า เพิ่งคิดมาเลยสดๆร้อนๆนะเพราะว่ามาสังเกตพฤติกรรมตัวเองอะตัวเองเป็นคนชอบแบบดูรีวิวมากๆเว้ย แบบว่าพอดูรีวิวเสร็จเราก็จะเกิดกิเลสแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่ใช่ป่ะแล้วก็ไปซื้อตามมาทุกคนแต่เอาจริงๆนะก่อนหน้านั้นอะไม่ได้อยากได้อะไรหรอกแต่พอเห็นรีวิวอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากได้ก็เลยตั้งชื่อตอนนี้ขึ้นมานะคะเป็นตอนซื้อตามรีวิวนั่นเอง แม็กว่าทุกคนก็น่าจะเป็นคล้ายๆแม็กนี่แหละคือแบบว่าเราอะชอบดูรีวิวนู่นนี่นั่นใช่ปะจริงๆเราไม่ได้อยากได้หรอกแต่พอเห็นเขาใช้ดีเราก็อยากแบบใช้บ้างไงแล้ววันนี้นะคะแม็กก็มากับ รองพื้นตัวใหม่นะคะที่เขาแบบออกมาได้ประมาณแบบเดือนสองเดือนแล้วแหละแล้วแม็กก็เห็นรีวิวเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบล็อกเกอร์ต่างชาติแบบคนไทยแบบแบบหลายคนมากๆอะที่แม็กตามอยู่อะก็คือเขาใช้ตัวนี้แล้วก็แบบผิวสวยมากๆนะครับแล้วก็แม็กก็เจอในแบบ TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะแบบมีคนรีวิวอะไรเงี้ยเยอะนะครับแม็กก็เลยแบบอยากลองมากๆนะครับนั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง ได้มาแล้วจ้า ตัวนี้คือ Nars Light Reflecting Foundation นะครับ ตัวนี้มันพัฒนามาจากสูตรที่เป็นเหมือน Light Reflecting Powder ของเขาที่เป็นแป้งสีขาวๆอะเนาะแล้วก็อันนี้มันจะทำมาเป็นรองพื้นนะครับแม็กก็ไม่ได้ใช้รองพื้น Nars มานานมากๆแล้วตอนตัวสุดท้ายที่ใช้เลยนะคือ Sheer Glow แล้วก็ใช้ตอนอยู่ประมาณแบบ ปีสามอะไรเงี้ยซึ่งผ่านมาแล้วแบบ หลายปีมากๆแล้วนะครับก็ไม่ได้ใช้มานานแล้วเพราะไม่ชอบ packaging ด้วยเพราะแบบ packaging Nars อะอันเก่ามันจะเป็นเหมือนกับเนี่ยเป็น แบบพลาสติกขุ่นๆเนาะ material แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาเปลี่ยนเป็นพลาสติกแบบ ด้านๆแบบนี้เลยไม่ได้เป็นแบบเหนียวๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับก็เลยเออโอเคนะมีการแบบเปลี่ยน packaging เนาะเออแล้วก็ packaging อันนี้หรูหราดีทุกคนที่แม็กซื้อนะคะเพราะว่ามันเคลมว่านะครับมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยสวยในทุกสภาพแสงเลยทุกคนแล้วก็เหมือนกับมีแบบสกินแคร์อยู่ในนี้ด้วยที่จะช่วยในการทำให้หน้าของเรามีความกระจ่างใสเมื่อใช้แบบต่อเนื่องนะคะแล้วก็ช่วยพรางพวกแบบรูขุมขนหรือว่าพวก imperfection จุดบกพร่องต่างๆบนหน้าได้แบบดีมากๆและอีกอย่างคือติดทนด้วยทุกคนแม็กก็ไม่เคยเจอนะที่แบบเป็นลักษณะเหมือนกับงานเล่นแสงงานผิวอะไรเงี้ยแต่ว่าติดทนเออมันก็ไม่ค่อยเจอนะ เดี๋ยวแม็กจะมาลองให้ดูนะคะวันนี้โอเคสีที่แม็กได้มานะคะเป็นสีพันแจบนะคะทุกคน เดี๋ยวแม็กจะลองครึ่งหน้าด้วยมือนะคะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งจะใช้แปรงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอลอง นี่เนื้อเขาก็มีความแบบไหลๆอยู่นะแต่ว่าไม่ได้มากนะก็ยังมีความแบบข้นๆอยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะลงครึ่งหน้าอันนี้คือยังไม่ได้ทาอะไรเลยนะคือทาแค่แบบสกินแคร์นิดหน่อยนะคะเพื่อแบบเพิ่มความชุ่มชื้นนะ ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็นแบบ medium coverage นะครับ แต่ว่า buildable นะครับ นี่เกลี่ยง่ายมากทุกคนสี Nars นี่แบบค่อนข้างที่จะเหลืองนะ แมวรู้สึกว่าโอเคกับสีพันแจบมากๆ เพราะว่า ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ที่แบบสีที่เมื่อก่อนใช้อ่ะ อาจจะเหลืองเกินไป อันนี้ก็คือการลงด้วยนิ้วมือไปครึ่งหน้านะคะทุกคน นี่คือหน้าที่ไม่ได้ลงนะ นี่คือหน้าที่ลงแล้ว จะเห็นว่ามันมีความแบบเล่นแสงขึ้นมาแบบ เนี่ยดูตรงหน้าผากกับตรงโหนกแก้ม โอเค แล้วนี่ก็คือลงแบบ full face แล้วเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าเดี๋ยวซูมให้ดูเนาะ ดูดีมันเล่นแสงมากเลยทุกคน ผิวแบบดีมาก เหมือนแบบกินน้ำแปดแก้วต่อต่อวันทุกคน feeling ของการใช้รองพื้นตัวนี้ทุกคนมันแบบ มันมีความหนึบๆอยู่นะ ถ้าเราไม่ได้เซตด้วยแป้งนะครับ ซึ่งวันนี้แม็กจะไม่ได้เซตด้วยแป้งเนาะ เพื่อที่จะทดสอบทุกคนได้ดูว่าแบบมันติดทนหรือเปล่า หรือว่าแบบมันยังเป็นคราบหรืออะไรหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงนะครับ เดี๋ยว สี่โมงสิบสองเนาะ เดี๋ยวช่วงประมาณสักสามทุ่มเดี๋ยวแม็กมาลองเช็คให้ทุกคนดูอีกทีนะว่ามันยังแบบยังอยู่ดีไหมนะครับ ก็จริงๆลองใช้มาแล้วแหละประมาณสองวันแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบเออมันเป็นรองพื้นที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็แบบ ความติดทนก็ค่อนข้างดีนะ ถ้าเราไม่ได้แบบใส่แมสแล้วไปถูอะไรมันมากเนาะ คือมันยังมีความติดแมสอยู่นะทุกคนไม่ได้แบบติดเวอร์วังขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า พอไปแบบตอนดึกๆอะไรเงี้ย มันก็ มันไม่ได้มันจนเกินไปอ่ะ คือมันยังเป็นผิวที่สวยอ่ะ เดี๋ยวมันจะถ่ายให้ทุกคนดูเป็นระยะแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มพอดีเลย นะจ๊ะ นี่จะให้ดูหน้า เดี๋ยวขอดูกระจกไปด้วยนะครับ เนี่ยมันไม่มีคราบแบบไม่มี ไม่มีตกร่องหรืออะไรเลยทุกคน ใต้ตาคือยังแบบยังโอเคมากนะครับ แล้วก็ เนี่ยจมูก จมูกมีคราบนิดนึง แบบบริเวณ ร่องจมูก เนื่องจากก็ไม่ได้เซ็ตแป้งด้วยนะ แต่ว่าแบบตรงหน้าผากแบบแก้มอะไรคือยังอยู่ดีมากนะครับ แบบไม่หายไปไหนเลยอะ แล้วก็ความเงาก็คือยังแบบยังเหมือนตอนที่ทา แต่ว่ามันก็มีความมันขึ้นมาเนาะ อืมโดยรวมแล้วหน้ามันไม่เป็นคราบทุกคน แต่ว่าจะมีแบบตกร่องจมูกนิดหน่อยนะครับ แต่ใต้ตาแม็กแบบ วันนี้ก็ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ด้วยเนาะ มันก็เลยแบบไม่มีปัญหา ขอสรุปเลยนะทุกคน คลิปซื้อตามรีวิวสำหรับตัว Nars Light Reflecting Foundation ตัวนี้นะ ขอบอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆทุกคน คือผิวมันสวยมากจริงๆนะครับ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ที่ลงจนกระทั่งตอนนี้เนี่ย คือผิวยังสวยอยู่เลยทุกคน นี่คือไม่มีการซับหน้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเวลา ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็ให้ทุกคนได้ดูเนาะ มันก็จะมีแบบเป็นคราบที่จมูกนิดหน่อยนะ ซึ่งก็เป็นปกตินะครับแม็กรับได้เนาะ เพราะแม็กไม่ได้เซ็ตด้วยแป้งด้วยนะครับ นี่หน้าก็จะประมาณนี้เลย ซื้อตามรีวิว อี พี นี้นะครับ ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้แม็กขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Bigmac Channel ด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย